โอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ผมนายธันยวิชญ์ กลิ่นหวลนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนชิต โพธิ์ขีครับ
วันนี้ผมจะมาร้องเพลงเกี่ยวกับการสร้างคำนะครับผม ก็ฟังกันได้เลยครับผม การสร้างคำ คือวิธีนำอักษรมาผสม เกิดเป็นคำ ในหนึ่งคำต้องมีสามส่วนเป็นอย่างน้อย รูปแบบคำ มีชื่อเรียกตามลักษณะของคำ เช่นคำมูล คำผสมคำซ้อน คำมูลคือคำเดียวที่ไม่มีการผสมกับคำอื่นมีพยางค์หลายพยางค์ก็ได้ แต่เมื่อแยกแล้วต้องไม่มีความหมาย เช่นคำว่ากระเป๋ากางเกง แบบของคำมูล จะเห็นได้ว่าเมื่อแยกพยางค์จากกันแล้ว อาจมีความหมายหรือไม่มี คำผสมคือคำที่สร้างขึ้นมาใหม่ โดยนำคำมูลสองคำขึ้นไปมาประสมเกิดความหมายไหมความหมายคงเดิม ให้ดูกระชับยิ่งขึ้นไป โอ้ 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 โอ้
คำซ้ำคือการสร้างคำด้วยการนำคำเดิมนำมาสับเปลี่ยนแปลงความหมายของคำคำนั้นให้แตกต่างไปหลายลักษณะเช่นคำว่าเร็วเร็วช้าช้า
คำซ้อน
คำซ้อนคือคำผสมชนิดหนึ่งเอามาตั้งแต่สองคำขึ้นไปถึงมีเสียงต่างกันและมีความหมายที่คล้ายคลึงกันหรือมีทำนองคล้ายคลึงกัน มันมีอยู่สองลักษณะความหมายคงเดิมและการทับซ้อนที่เปลี่ยนแปลงไปไปจากเดิมเช่นคำว่ารูปร่างว่างเปล่าอ่อนหวานมันไม่ได้ยากเท่าไรเลย
อ้าว ฮู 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 ขอบคุณครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา
ครับ นายที่
แนะนำชื่อ
สวัสดีครับผมนายธนวิทย์ กลิ่นหวนเลขที่สิบหกครับ
ผมนายชิตโพขีเลขที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ผมจะมา
พวกเหี้ย
ร้องเพลง สวัสดีครับผมนายธนวิทย์ กลิ่นหวนนะครับเลขที่สิบหกครับ
สวัสดีครับผมนายธนชิตโพขีเลขที่สิบเอ็ดครับ
วันนี้ผมจะมา ร้องเพลง อยู่การสร้างคำอย่าเพิ่งหยุดนะครับผมมาฟังกันได้เลยครับ